สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบทเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษากับคุณครูเตยกันเลยนะคะ ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ พวกเราน่าตื่นเต้นกับช่วงเวลาการเรียนรู้ที่สนุกกันไหมเอ่ย วันนี้ก็มาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการละเล่นพื้นเมือง ไปดูกันเลยค่ะว่ามีการละเล่นอะไรบ้าง
ค่ะซ่อนหานะคะ หรือว่าซ่อนแอบหรือแปะโป้งนั่นเองที่เรารู้จักกันเป็นหนึ่งในการละเล่นพื้นเมืองนะคะ ที่มีมาอย่างช้านานแล้วก็ได้รับความนิยมในทุกๆภาคนะคะ เพราะว่ากติกานั้นง่ายมากแถมสนุกและต้องกำหนดอาณาเขตเพื่อให้เพื่อไม่ให้กว้างใหญ่จนเกินไปนะคะ จะเหมาะกับเด็กกลุ่มเล็กๆนะคะ ที่ชอบให้เล่นซ่อนหาซ่อนแอบกันนะคะ ค่ะสองกาฟักไข่นะคะ เป็นอีกการละเล่นที่เคยได้ยินชื่อ แต่ว่าหลายคนคงไม่ทราบกติกาหรือว่าวิธีการเล่นนะคะ ว่าใช้อะไรได้บ้าง ใช้อะไรในลักษณะกลมๆนะคะ แล้วก็จำนวนเท่ากับคนนะคะ ยกเว้นผู้ที่เป็นกานะคะ สมมุติว่า เป็นไข่แล้วก็เขียนวงกลมล้อมรอบนะคะสองวง วงแรกนี้อาจจะเล็กหน่อยแล้วก็วงด้านนอกก็อาจจะใหญ่ขึ้นนะคะ สาม รีรีข้าวสารนะคะ เป็นการละเล่นพื้นเมืองของเด็กไทยสมัยก่อน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาจไม่ค่อยได้พบเห็นกันมากนักนะคะ เนื่องจากวัฒนธรรม ในชาติต่างๆเนี่ยได้แพร่หลายเข้ามาทำให้ประเทศไทยเราเนี่ย มีการละเล่นแบบพื้นบ้านแบบไทยๆเนี่ยหายสาบสูญไปในยุคสมัยนี้มากนะคะ กติกาการเล่นก็เป็นการจับไม้สั้นไม้ยาวว่าใครจะได้เป็นคนทำเป็นประตูนะคะ แล้วก็ใครจะเป็นผู้เล่นลอดใต้ประตูนะคะ มอญซ่อนผ้าเป็นการเล่น ที่เราต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็คือผ้านั่นเองนะคะ แล้วก็มีผู้เล่นจำนวน หกถึงแปด คนนะคะ แล้วก็ใน หกถึงแปด คนนั้นจะมีอาสาสมัครเพื่อเป็นผู้ที่ซ่อนผ้าหรือ นำผ้ามาแอบไว้หลังเพื่อนนะคะ โดยที่ว่าผู้คนที่เดินถือผ้านะคะ เป็นคนที่ร้องร้องเพลงเล่นนะคะ ค่ะต่อไปเราก็มาดูว่าประโยชน์ของการละเล่นพื้นเมืองนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยเมื่อเราเล่นแล้วก็เกิดความเพลิดเพลินนะคะ จิตใจร่าเริงแจ่มใสนะคะทำให้ได้ออกกำลังกายแล้วก็พัฒนา พัฒนากล้ามเนื้อส่วนต่างๆของเรานะคะสองก็ฝึกเป็นคนช่างสังเกตแล้วก็ เกิดความเพลิดเพลินสร้างความสามัคคีในหมู่คณะนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกการทรงตัวได้ดีอีกด้วยนะคะ แล้วก็ อันสุดท้ายคือช่วยพัฒนาการของกล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วก็ฝึกทักษะได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวค่ะ อ่าเมื่อนักเรียนดูวิดีโอจบแล้วนะคะ นักเรียนก็เลือกการละเล่นมาหนึ่งอย่างเลยนะคะ แล้วก็วาดรูประบายสีให้สวยงามลงในใบงานชิ้นนี้เหมือนตัวอย่างนี้เลย เดินกะลาแล้วก็วาดรูปลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วพร้อมส่งนะคะ